นี่ครับผม พามากินก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้มาเจอสองบ่าวพอดีครับ
เจ้า
น้องเอ็มครับ
ร้านในซอยแหละครับ
เป็นร้านในหมู่บ้านอีกร้านหนึ่งเนาะ นี่ครับแม่ค้า
ซอยเล็ก
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่ครับในหมู่บ้านครับผม หมู่บ้านผมเองครับผม
ๆผมหมดไม่ค่ายนะ
ยาว
<laughs> เดี๋ยวมาซิมให้ครับมื้อนี้
ว่า
นี่นะครับเป็นร้านหมู่บ้าน
แม่ค้าว่าออก
รอเบิ่งครับที่แซ่บบ่ ขายอีหยังนะครับที่บ้านมีต้มเส้นซอต้มเส้นหรอ
เช้าเลยล่ะจ้าค่ะเปลี่ยนน้ำ
โอ้โห
ดูหลายได้ค่ะ ก็ได้เป็นก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
มีน้ำปั้นน้ำแข็งใสร่วมมิตรมีเบิดจ้า
มีหลักผัก
เอาไหมฮะเวลาคุณพูดทางคุณ ทางคุณลูก
ขายน้ำปั่นครับ
เห็นปะ มันอยู่น้ำผักบุ้งกับพักอันนั้น
นี่นะครับมีสองโต๊ะสองที่นั่ง
จ้างอย่างแบบ ปั้นบอก
ใส่เบิ่งกันนะอาจจะเป็นตาแซ่บ โอ้หน้าตาจะแซ่บอีหลีครับ
อันนี้โคเล่แล้วนี่โคเล่แล้ว
โคเรียแล้วบ่
นี่โคเล่แล้ว
เยี่ยมมากครับ ครับให้ เบิ่งน้องๆเขากินไปก่อนครับช่วงนี้
ใช่ปะ
โอ้ได้หลาย โอ้จะแซ่บอีหลีครับสดอยู่เบิ่งกันนะ
เดี๋ยว
ผักได้หลายครับ
ตั้งใจ ใส่ผักครับ
ถ้วยจักบาทครับนี่
ลอง
30จ้ะ
30 บาทครับโอ้ได้หลายครับ
30 พิเศษ
ให้ลูกค้าถือใจไปเลย
อืม
ก็ให้กินหน่อย ให้ติดใจ
นี่นะครับเดี๋ยวมาซิม
บอกเลยว่าห่อน
ห่อน
หาทายรออันตุ้มเขาขึ้นบกม่วงตุ้มเขาคันบกม่วงมันคนหลายกันเขาเยี่ยม
ว้าว เดี๋ยวสิน้ำไปอยู่ครับน้ำไปอยู่จักมืออยู่
หาเครื่องขึ้นบกม่วง
เป็นหมูป่ะครับ
หมูจ้ะก๋วยเตี๋ยวหมู ลูกชิ้นกาหมูน้ำซุปกาหมู
หม้อน้ำซุปโอ้ยยอดเลยครับเตรียมเจียวได้หลาย
จ้ะใส่ให้หลายเลย
ครับ เนื้อแซ่บหอม เป็นก้อนนะครับ ของผมใช้เลือดของผม
จ้ะ
ครับอันนี้วุ้นเส้นครับอันนี้ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับของผมครับเส้นเล็ก ลูกชิ้น4 ลูกครับแล้วมีเนื้อหมูสดๆ
เดี๋ยว เอาไปเอ็มมีปลาล่าง
สองเลย
นี่ครับน้องเขาต้องเหี่ยวเบิ่นสองเลยครับไอ้หนุ่มร้านมันเขา เยี่ยมมาก แสดงว่าจะแซ่บ
ทาแป้งกันแล้ว
ร้านแบบบ้านๆครับ
นี่นะครับแบบบ้านๆแล้วมันแซ่บครับหลายพร้อม
อันนี้กินแต่เส้นกับเนื้อย่างเดียว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อีกไหมอีกไหม ชิมบ้างครับ ถูกหวานหอมดี ผ่านครับ
ทานมันบ่
ครับผม จับนะครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นย่องกันไป
ครับ ผ่าน ผมต้อง เผ็ดๆจักหน่อย
พริกเบิร์ด
พริกเบิร์ดบ่อยู่นี่
พริกเบิร์ดด้วยผมใส่เบิร์ดลง
เบิด
มี
มาไหมครับมาไหม
เอา
แต่ว่าบัว
พี่ลูกโดด ให้เพื่อน มาถึง
รายการนั่นแหละครับเริ่มนี้เลยก็ได้อยู่
คำไหนก็หอนคำไหน
เอาไปใส่แบบ มันหก
ดีเจ้าพัก
หายากจังยังเป็นยัง
ในการนะครับเริ่มหลายแล้ว
ก็เริ่มไล่กับปอมเป็นไม่ให้ลง
จำนวนครับ เย็นครับผม มีหลอดให้ความ ค่ะมันขายของหวานของผมมีร่วมมีพร้อม กันครับ
จ้ะ
แซ่บปะ
แซ่บ
กับแก้มนี่เลยนู้
กับแคมกัน
ตัว
คือเอ็มว่าหั่นล่ะกับแคมกันนี่
ขายแต่ก๋วยเตี๋ยวนี่สบายแล้วครับอยู่ได้สบายแล้ว จะบ่ขายเขานะครับ
บ่เฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าสิไป ขายตำบักหุ่งอยู่สิไปซื้อสูตรน้ำเขาอยู่กรมภาวะ
งาน
ให้พ่อใหญ่หน่อยแล้วก่อน แล้วธุระก่อนถึงสิไปกรมภาวะไปซื้อสูตร
เขาจะขายเท่าไหร่แล้วครับตำ
เขาว่าเขาสิเอา1,200แต่ว่า เขาบอกหลายเขา1,200เขาตำจนมือเป็นไฟบ่ได้เศร้าจะเพียงสั่น
โอ้ยเมื่อยบ่ได้เท่าเพียง มีเวลาพักผ่อนไหม
จังว่า
เห็ดโรดครับเห็ดโรด
ก็เฮ็ดเบิ่ง
เออทั้งหลากหลาย
ขายบ่ได้ก็เศร้า
เราจะขายที่โต
เอายังสิย่างปิ้งไก่อยู่เด้อ ยามมื้อเช้าได้หน่อยไปโรงเรียน
ของหวานกับขนม ที่สองคนใช่เลย ว่าบ่ายตะบงว่าบ่ายตะบงว่าบ่ายของหวาน
ไม่เบาเลย
กระพวนเด็กใส่
หวานจริง แซ่บอยู่ครับ
เอาพัดลมมา
บ่ครับ
จะเอาพัดลมมาเปิดให้
นะครับใจดีครับเพื่อ
ธรรมดาพัดลมใหญ่ติดเครื่องหัวมาแล้ว หมุนเลยเลยน้ำแล้ว
ครับ
อันนี้อันนี้
โอ้ยได้ทุนก่อนเฮ็ดดีๆก็นี่ อันนี้ทุนอยู่
สุดยอดนะครับหน้าบ้านเจ้าของเฮ็ดจั่งใดก็ได้
โอ้ยแล่นต่ออยู่นี่ก็สิฮ้อนอยู่เหิงเริ่ม
ปล่อยสดตั้มไม่ใช่สันหอนครับ
มันเริ่มต่อข้างมาข้างในเสียวเลย มันยังมีแล่นต่ออยู่
จากดีครับผมสุดยอด
เดี๋ยวคือว่านำสองถ้วย
ผักสด
คิดว่าบ่ดีเลยเนี่ยทำบ่ถือเมีย ร่วมมีบักเอือมีบักแตงอยู่เด้ออันนี้เอามาย่านมันบูดบ่ออกมาโซ่ซื่อๆปัจจุบันร่วมมีอย่างสิมีสองอย่างสามอย่าง บ่เอาแต่ เอากล้วย
แซ่บมากครับผม
บักแตง
แบบบ้านๆครับด้วย รสชาติอย่างสุดยอด
ขนมปังก็บ่เอา
เป็นสงกรานต์มันสิโอ่งแตกเลย
ซ้ำก็แตกซ้ำก็แตก
บ่แตกได้มันเขานั่ง เก็บมันยอง
ไปเล่นสงกรานต์นอนพักแตกวัดก้ามได้น้ำอาบ เงินมวนพักอีเพิ่น แตกนึง
จากตรงได้เบิ้ลสองแล้วเนาะให้กัน
ออกละ
เพื่อนอะไรกินของหวานแล้วบ่น่ะไปนั่งข้างนอก
นั่นเบิดกระติกหนึ่งครับ
กินของหวานก่อน
น้ำแดง เจ้าส่งมา
ขึ้นบักม่วงได้มือจักบาทเนาะ รายวันบ่เป็นรายวันบ่
มันอยู่เก่าอยู่
250
250
ปลาย
โอ้ยทุกมา300
ปลายโมง
300เขาจ้างมือเดียว
บ่
มือเขาเอาไปคัด
อืม
มือปลาย
มันแถวแก่ครับ เป็นงาน
กลุ่มตอนนี้ได้เสียส่วนบักม่วงครับดอย เจ้าเฮ็ดบักม่วงหมดเลย
ว่าเมียอยู่ที่ไหน แต่มันก็เหมือนของเสือโตได้ยังไม่ได้ ง่าย
ส่งฮอดนอกครับดองก็ได้ ไม่การเด้ม่วงมันเป็นหน่วยสุกมันกับดองหน่วยดิบก็ได้ ไปเบิดครับ
แม่อยากลง พี่ลาวยังลูก
เดี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยวนะ
เอาอยู่บ่ลูกก๋วยเตี๋ยว
จมอ่ะ
เอาหยัง
เอาน้ำเขียว
น้ำเขียวปั้น เอาปั้นอยู่บ่เขียวซื่อ
โอ้เบิดก่อนผมอีกครับ จานสอง
เอาหยังลูก น้ำสไป
โอ้ที่เหลือ
แจกไม่จานจะได้กระแทก
ปั้นบ่คือบ่ปั้น โอเค
อ๋อ ปั้นจาง
ก็ต้องผสมน้ำหวานอีก
ความเร็วสูงครับในการกิน
เอาไหมก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ไม่
มันโตเพื่อสล็อต
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวในหมูก็มีลูกชิ้นอยู่ด้วยล่ะ
มากครับผม
ถามยายหมูมีลูกชิ้น
แต่
มี
บ่
โอ้โหสุดยอด
ลูกมีหอดเนื้อหมูพุ่น
ครับ เรียบร้อย
ก๋วยเตี๋ยวใหญ่ครบสูตร มักน้ำตกเฮ็ดน้ำตก
มี นี่ลูกชิ้น
ฮ้อนเพราะว่ามือฮ้อนแต่ว่าบ่ถึงว่านว่านหอดครับคน
นี่ยายดวด นี่อันนี้
ฝาเบิด
ไม่ดวดจ้ะ
ฝามันเบิด
ว้ายเดี๋ยวมันเบิด
เดี๋ยวหา
เว้าเฮ็ดอีหยังเจ้าเว้าเฮ็ดหยัง
ให้ก่อน
เจ้าบ่เว้ามันก็จบ
เจ้าหน่อยมันอยากได้ฝาเถอะเด้ ฝาเบิดบ่มีเวลาไปซื้อ
เบิดเลย เบิดก็บ่ใส่แล้วเนาะ
บ่มีลูกมีแต่ฝาอันละซาว
กินโลด
ฝาละ10บ่มีเลย
ก๋วยเตี๋ยวนี่แม่สั่งให้ ก๋วยเตี๋ยวถุงนึง
ร่วมกันดีกว่า
นี่หลวด เอ้ยก็ไปชั่วโมงละ
เอาเส้นยัง เอาเส้นยัง
เอา วุ้นเส้น จับดีๆมันก็เบิดแน่ แต่มีหลวดกินน้ำแน่
แตงครับแตงครับผม ไม่ได้
หลวดกินน้ำแน่
ให้ใบครับสูตรผม เยี่ยง
ใส่ถุงมันละ
แห้งๆครับ
น้ำใส
ลูกไผ่บ่เห็นลูกไผ่ยายหน่อยบ่เห็นมาเนาะช่วงนี้เนาะ
นัวมาก
มันไปยังไง
ไปแม่นี่
จะมาครับผม
บ่เห็นมันสอง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ทั้งยานก็ไปเก็บบักม่วง
แต่เก่ามันสิมากินดีดีเด้